ท่านผู้ชมยังอยู่กับสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานครับเมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องของการเตรียมยกระดับเงินกองทุนทดแทนนะครับซึ่งได้พูดไปแล้วนะครับแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นหัวข้อสำคัญที่เราจะพูดวันนี้นะครับก็คือการแก้ไขร่างพรบประกันสังคมซึ่งตอนนี้อยู่วาระ2นะครับอยู่ในชั้นกรรมาธิการนะครับแต่ว่าก่อนอื่นที่จะไปหัวข้อนี้นะครับอยากสอบถามเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับคุณประสิทธิ์ครับในฐานะที่เป็นโฆษกคณะกรรมการกองทุนเงินทดแทนเรื่องของ DRG เนี่ยใครที่จะมาเป็นคณะกรรมการ DRG ตรงนี้
ครับ
ที่จะไปศึกษาวิจัยค้นคว้านะครับเพื่อที่จะออกแบบนะครับให้มันออกมาดีนะครับแล้วก็เป็นธรรม
ครับ ครับ
นะฮะ
อย่างนี้นะครับ คำ DRG ปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าวิจัยเป็นการวิจัย
ครับ การวิจัยครับ
ครับเป็นงานวิจัยซึ่งกองทุนทดแทนเนี่ยให้ทุนวิจัยนะครับผู้ที่รับวิจัยหัวหน้าคณะคือนายแพทย์สนธยา
ครับ
พึงลำพูซึ่งท่านมีประสบการณ์เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลเจ็บป่วยเนื่องในงานของกองทุนทดแทนเนี่ยกับกองทุนทดแทนมาผมว่าน่าจะเกิน20 ปีแล้วมั้งครับ
ครับ
ครับผม
ก็คือเชี่ยวชาญคุกคีอยู่กับวงในเนี่ยมานานละ
ครับเชี่ยวชาญมาก ใช่ครับแล้วท่านเสียสละแล้วก็ทำงาน
ครับ
คุกคีกับความเจ็บป่วยของลูกจ้างเนื่องจากการทำงาน
ครับ
ในสำนักงานประกันสังคมมาเนี่ย20 ปีได้ครับผมครับผม
ครับอันนี้ก็จะมีคณะกรรมการที่มาจากแพทย์มาจากลูกจ้างมาจากนายจ้างอันนี้ก็จะเข้าไปเป็น
ครับ ใช่ ครับท่านทำงานมาปีกว่าละ
อนุกรรมการเป็นคณะกรรมการ
ครับผมใช่
ก็ศึกษามาแล้วก็ออกแบบอันนี้เราคาดว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่
ครับ ครับ
แบบมันจะออกมาที่สมบูรณ์เนี่ย
ผมว่าตัวงานวิจัยเนี่ยนะครับคงจะเสร็จภายในปีนี้แล้วครับ
เสร็จไปในปีนี้แต่ว่าระหว่างขั้นตอนที่จะ
ครับ
ไปให้เป็นกฎหมายนี้อีกนาน นานไหมฮะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นก็คงจะพอสมควรเพราะว่าต้องผ่านกฤษฎีกาผ่านคณะรัฐมนตรี
ครับ ครับ
แล้วก็ผ่านสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
วาระ1วาระ2 วาระ
2 วาระ 3เป็นปี
3ก็หวังว่าคณะกรรมการกองทุนทดแทนในชุดต่อไป
ครับ
ในปี 2557 57 58ก็คง
จะต้องผลักดันเข้าไป
ครับผมคงจะทำเสร็จ
ต้องใช้กำลังภายในหน่อย
ครับผม
นะครับ
ครับก็คงจะทำเสร็จได้
ครับก็คงจะต้องจับตาดูนะครับในเรื่องของกองทุนเงินทดแทนนะครับเพราะว่ายกระดับแล้วนะครับ ดีแน่นอนนะเพียงแต่ว่าเรื่องของปัจจัยในเรื่องของขบวนการที่จะเดินหน้าก้าวไปเพื่อจะแก้กฎหมายเนี่ยจะทำยังไงนะว่าจะมีเวลาเร็วหรือช้าแค่นั้นเองนะครับอีกหัวหนึ่งครับคุณประสิทธิ์เป็นประธานสภานายจ้างผู้ค้าและบริการอุปโภคบริโภค
ครับ
ตรงนี้เป็นปากเป็นเสียง ให้กับตัวแทนของนายจ้างในการที่จะไปพูดคุยกับเรื่องของ
ครับ
การแก้ไขพรบประกันสังคม อันนี้ได้เป็นบอร์ดด้วยอยู่ข้างในนะครับเป็นกรรมการอยู่ข้างใน
ครับ
มีการหารือกันนานหรือยังฮะในเรื่องของการแก้ไขร่างพรบประกันสังคม
คือ ครับขอเรียนอธิบายอย่างนี้นะครับ
ครับ
คุณโดมครับคือว่า เอาที่ตัวผมก่อนเนี่ยนะครับ ผมปัจจุบันเนี่ยเป็นกรรมการกองทุนเงินทดแทนสังกัดสำนักงานประกันสังคม
อืม
นะครับโดยที่ได้รับเลือกคะแนนเสียงจากฝ่ายนายจ้าง
ครับ
นะครับ ตัวผมเองเนี่ยเป็นประธานสภานายจ้างผู้ค้าและบริการเครื่องอุปโภคและบริโภค
ครับ ครับ
นะครับ ก่อนที่จะเป็นกรรมการกองทุนเงินทดแทนเนี่ยผมมีประสบการณ์เป็นกรรมการ กองทุนประกันสังคมมา2 สมัย
อืม ฮะฮะฮะ
ฝ่ายนายจ้างเหมือนกัน
ครับ
นะครับปัจจุบันที่จริงแล้วเนี่ยกองทุนทดแทนกองทุนประกันสังคมเนี่ย ก็สำนักงานประกันสังคมเป็นผู้ดูแลอยู่
ครับ
ก็อยู่ในที่เดียวกันทำงานด้วยกันนะครับเพียงแต่ดูแลเรื่องในงาน
ฮะ ดู แลคนละเรื่อง
คนละเรื่องเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับก็เรียกว่าเราเป็นผู้มีส่วนได้เสีย
ครับ
นะครับก็ขอเรียนอธิบายงี้ในเรื่องเกี่ยวกับพระราชบัญญัติประกันสังคม
อืม
ตัวพระราชบัญญัติประกันสังคมเนี่ยฉบับแรก เกิดขึ้นเมื่อ
ครับ
2533 นะครับก็ เกิดความคิดอย่างนี้ครับว่านายจ้างออกเงินส่วนหนึ่งลูกจ้างออกหลังจากกองทุนทดแทนพัฒนามาช่วงหนึ่งอย่างที่ผมเรียนว่าประมาณ
ครับ
2511 ถึง 13 นะครับ
อ่าครับ
ก็ เกิดพระราชบัญญัติประกันสังคม
ครับ
ก็เกิดความคิดว่านายจ้างออกเงินส่วนหนึ่งลูกจ้างออกเงินส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วรัฐออกมาช่วยบางส่วน
ครับ
นะครับน้อยกว่าหน่อยนึง
อืม
นะครับเพื่อดูแลในส่วนที่กองทุนทดแทนไม่ได้ดูแล
ครับ
ก็คืออะไรที่ไม่ได้เกิดเนื่องจากการทำงานเจ็บป่วย
อืม
บาดเจ็บเกิดที่ในบ้านนอกเหนือจากการทำงาน
อืม ครับ
แม้กระทั่งว่างงานทุพพลภาพนะครับ
ทุพพลภาพ คลอดบุตร
คลอดบุตรจนกระทั่งถึงว่าเกษียณจากการทำงานนะครับแล้วจะอยู่ยังไงก็คือมีเงินชราภาพ
เสียชีวิต อ๋อ อ่า อืม ครับ
ซึ่งตัวนี้เป็นเงินสำคัญ
อืมอืม
นะครับปัจจุบันเนี่ยขอ บอกข่าวดีให้สมาชิกผู้ประกันตนทราบว่าเงินกองทุนประกันสังคมเนี่ยเราเกิน1ล้านล้านแล้ว
ครับ
เป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ
นะครับเพราะเราดูแลคนประมาณ10ล้านคน
อืม
ที่จริงแยกออกไปก็เหลือคนละสักไม่เท่าไหร่นะครับแต่รวมกันแล้วก็ตอนนี้เรามี1ล้านล้าน
ครับครับ
ก็ขออนุญาตกลับไปตัว พระราชบัญญัติประกันสังคม
ครับ
ในเริ่มแรกก็ มีไตรภาคี3ฝ่าย
ครับ
คือ เกิดความ เชื่อกันนะครับเกิดความยอมรับกันว่า
ไตรภาคีก็คือนายจ้าง
นายจ้างผู้ออกตังเงินส่วนหนึ่งลูกจ้างออกตังส่วนหนึ่งก็เลือกตัวแทนมาฝ่ายละ 5คน
ลูกจ้าง ครับ อืม ครับภาครัฐ
รัฐก็ต้องมาเป็นคนกลาง
อืม
นะครับ ส่งมา5คน
ครับ
โดยเลือกจากหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญ
อืม
ในเรื่องที่เกี่ยวกับ การพัฒนากองทุนประกันสังคม
ครับ
เช่น
ตัวนายจ้างนี่ไม่มีปัญหา
ครับ
ตัวลูกจ้างนี่ไม่มีปัญหาแต่จะมีปัญหาในส่วนนี้
ในลูกจ้างไม่มีปัญหา ครับ นายจ้าง
นายจ้าง
เรื่องของภาครัฐ
ภาครัฐ อืม
โดยกฎหมายเก่าเนี่ยท่านปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน
ครับ ฮะ
นะครับ
เป็นโดยอัตโนมัติ
เป็นโดยอัตโนมัติเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเป็นเลขานุการคณะกรรมการและเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง
ครับ
นะครับก็มีตัวแทนกระทรวงการคลัง
ครับ
นะครับตัวแทนจากกระทรวงการคลังเนี่ยท่านก็ส่วนใหญ่ก็คือกรมบัญชีกลาง
อืม
หรือสำนักงบประมาณ
ครับ
สองอันซึ่งท่านจะมาดูแลเรื่องการ กรมบัญชีกลางก็จะมาแนะนำเรื่องการใช้เงินให้ถูกระเบียบ
อืมอืมอืม
ราชการ เพราะว่าคณะกรรมการประกันสังคมเป็นคนร่างระเบียบการใช้เงินเอง เพราะเงินนี้ไม่ใช่เงินงบประมาณ
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนสำนักงบประมาณก็มาเป็นพี่เลี้ยงเรื่องการจัดตั้งงบประมาณต่างๆ ให้ความเห็นในเรื่องนี้
ครับ
นะครับ แล้วเราก็มีตัวแทนจากกระทรวงสาธารณสุข
อืม
ซึ่งก็จะมาเป็นพี่เลี้ยงเรื่องการรักษาพยาบาลการ
อืม
เรื่องอัตราค่ารักษาพยาบาลเรื่องอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
นี่คือโครงสร้างของคณะกรรมการ ที่ผ่านมา
เดิมอันนี้เดิม
ครับ แล้วเราก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒิอีก 5 คน
ครับ
ซึ่งท่านรัฐมนตรีจะเป็นผู้พิจารณาแต่งตั้ง
ครับ
นะครับ ก็ได้จาก ผู้ทรงคุณวุฒิจากกฎหมาย บางทีก็มาจากกรมอัยการ
แพทย์ อืม
มาจาก ผู้พิพากษาอาวุโส แล้วก็มีแพทย์
ครับ
มีทางธุรกิจนะครับ
อืม
4-5 คน
ครับ
นะครับ ก็เป็นโครงสร้างเดิม
อืม
นะครับ ในตัวคราวนี้ผมขออนุญาตกลับมาในตัวพรบที่กำลังอยู่ในวาระ2ก็มีความคิดเพิ่
พรบ ครับ ฮะ
มตัวคณะกรรมการ
เพิ่มนะฮะไม่ใช่คงไว้เพิ่มนะฮะ
ครับเพิ่มนะครับ เพิ่มตัวฝ่ายนายจ้าง เพิ่มตัวฝ่ายลูกจ้าง
ครับ
แล้วก็ที่มาของการเลือกตั้งนะครับอันนี้ผมคงไม่วิจารณ์
อืม อืมอืม
นะครับถือว่าเรา วิจารณ์การเลือกเราเองไม่ดี
ครับ
นะครับ ก็ว่ากัน จะขออนุญาตออกความเห็นในส่วนตัว
อืมอืม
กรรมการฝ่าย
อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว
ตัวของตัวแทนของฝ่ายนายจ้าง
ตัวฝ่ายนายจ้างเลยฮะฮะ
ครับ นะครับ ผู้ประกันตนว่า ตัวราชการเนี่ย นะครับที่จริงเนี่ย
ครับ
ตอนนี้มีการแก้แล้วว่าจะเพิ่ม ตัวแทนจากกระทรวงมหาดไทย1คน
อืม
นะครับตัวแทนจากกระทรวงพัฒนาสังคม
ครับ ครับ
1คน
อืม
ก็นายจ้างเอง กับผู้ประกันตนส่วนใหญ่ก็เป็นห่วงกันอย่างนี้นะครับว่า
ฮะ
ตัวกระทรวงมหาดไทยเองเนี่ย หน่วยงานของท่านเนี่ยท่านมีความเชี่ยวชาญในการดูแลการปกครองท้องถิ่น
อืม
นะครับอบจอบต
ครับเกี่ยวพันกันไหมกับสปส
นะครับ ไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยว
นะครับ ท่านก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องพวกนั้นนะครับตัวแทนของท่านเนี่ยเข้ามานั่ง
ครับ อืม
ก็ดีแต่ว่าก็ยังไม่ตรง
ครับ
ท่านก็อาจจะ อะไรอ่ะ เห็นว่าพัฒนาเรื่องอบตเรื่องอบจไปทำนองนั้น
อืม เอา
นี่
อสมเอาอบตมาช่วยขยายมาตรา40ได้ไหมอะไรเขาคิดอย่างนั้นหรือเปล่า
อะไรอย่างทำนองนั้น อันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะครับก็เนี่ยผมก็เรียนอย่างนี้ว่าอันนี้ไม่ค่อยตรง
ครับ อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอแต่อันนี้ไว้ก่อนครับ
อันนี้ แต่ไว้ก่อนแต่ไว้ก่อน
อีกตัวแทนหนึ่งคือกระทรวงพัฒนาสังคม
พัฒนาสังคม
ซึ่งท่านก็ดูแลผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ผู้มีปัญหา
อืม
พวกขอทานพวกอะไรอ่ะผู้หญิงอะไรพวกนั้น
ครับ ครับ
ซึ่งก็ไม่ค่อยเกี่ยวกับประกันสังคม
อืม
นะครับก็ไม่ค่อยเกี่ยว
อันนี้เป็นงานเฉพาะอยู่แล้ว
งานท่านก็มีงบประมาณของท่านดูแล
เออมี
มีของท่านดูทั้งอบต.ทั้งอะไรตรงนี้
เฉพาะอยู่แล้ว อืมอืม
นะครับ ท่านต้องนึกได้อย่างหนึ่งว่าเงินของกองทุนประกันสังคมที่มีอยู่เนี่ยไม่ใช่เงินงบประมาณ
ครับ
เป็นเงินของผู้ประกันตนเป็นเงินของคุณโดมเป็นเงินของผมและ
อืม
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่เป็น
ครับ
ผู้ทำงาน ในสถานประกอบการทั้งหลาย
ครับ
นะครับถ้าจะเพิ่มกรรมการ ก็ควรเพิ่มกรรมการที่มีส่วนในการพัฒนากองทุนประกันสังคม
ครับ
เช่นผมยกตัวอย่างนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนจะเพิ่มผมคิดนึงถ้าสองคนนี้เข้ามาถ้า มาใช้งบประมาณนี่กลัว ในฝ่ายส่วนของนายจ้างกลัวว่า
คือเราอย่าวิจารณ์ว่ามาใช้แล้วกลัวนะครับเพราะว่าธรรมชาติของหน่วยงาน
<laughs> ครับ
ท่านก็มีบทบาทโดยตรงอยู่แล้ว
คือ
ในการพัฒนาท้องถิ่น
บางทีบุคคลเนี่ยที่อาจจะมาเนี่ยอาจจะดีก็ได้อาจจะไม่มายุ่งแต่ว่า
ท่าน ครับผม ครับ มัน
มันก็เชื่อไม่ได้มันเป็นการเมือง
ไม่ตรง ก็คือมันไม่ตรงแหละ
แต่ว่ามันไม่ตรง
มันไม่ตรงนะครับ
มันไม่ตรงนะฮะ
แล้วไม่ตรงใช่ไหมครับท่านมีความคิดของท่านอยู่ละท่านก็อยากจะได้เงินไปพัฒนา
ครับ อืม
ไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสของกระทรวงพัฒนาสังคมไปช่วยอบต.ช่วยอะไร
ครับ อืม
นะครับ หน่วยงานที่มีประโยชน์กับทางนี้โดยตรงหน้าที่หลักของประกันสังคมคือเอาเงิน1 ล้านล้านเนี่ยไปลงทุน
ครับ ฮะ
เพื่อเพิ่ม
อืม
รายได้เพื่อเป็นความมั่นคงของผู้ประกันตนในเมื่อเขาเกษียณ
ครับ ครับหน่วยงานไหนฮะหน่วย
ตลาดหลักทรัพย์
ตลาดหลักทรัพย์
ครับ
มาเป็นที่ปรึกษา
มาเป็นกรรมการดีครับ
มาเป็นกรรมการ
เพราะว่าท่านควบนะเป็นบอร์ดท่านควบคุมการลงทุน
มาเป็นบอร์ดนี่แหละ อืม
ควบคุมตลาดหลักทรัพย์ที่
รู้ทิศทาง
กองทุนประกันสังคมเป็นผู้ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ไทย
ครับ
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อืมฮะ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 
สถาบันนะครับ อันที่สองที่จะเพิ่มก็ ทำไมไม่เอาตัวแทนกลต.ล่ะ
ครับ
กลต.ก็คือท่านดูแล กติกาการลงทุน
ครับ
ว่าทำอะไรอย่าให้มันผิดกฎหมายอย่าให้มันผิด
อืมอืม